สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้ว วันนี้นะคะวันที่10แล้วนะคะ วันที่10ที่เราจะอยู่ด้วยกันนะ มาวันนี้นะคะโค้ชมากับ3สิ่งนะที่เราควรเชื่อและศรัทธานะคะ แล้วสิ่งดีๆจะตามมามากมายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะเริ่มเนื้อหาเลยนะคะ วันนี้ สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยถ้าเรามีความเชื่อและศรัทธาบางสิ่งบางอย่าง คุณเคยไหมคะที่คุณศรัทธาบางสิ่งบางอย่างเนี่ย แล้วคุณเนี่ยเขาเรียกอะไรถ้าเขามีสิ่งอะไรที่ให้คุณปฏิบัติแล้วคุณจะทำตามแบบนั้นแบบ 100% อ่ะคุณเคยมีไหมอ่ะโค้ชยกตัวอย่างเช่นนะคะบางคนบูชา พระละกันพระองค์หนึ่งนะคะแต่วิธีการบูชาพุทธคุณนั้นเนี่ยคุณต้องทำตามนะ วิธีแบบ เคร่งครัดหรือจะเป็นศาสนาหลายๆศาสนาเนี่ยก็จะมีถูกไหมคะพระคัมภีร์ที่เราต้องเคร่งครัดเนี่ยคุณเคยเชื่อและศรัทธาแบบนั้นไหมคะโค้ชเองก็มีค่ะแล้วคุณเนี่ยเคยเถียงไหมคะกับสิ่งนั้นที่คุณเชื่อและศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าเฮ้ย จริงหรือเปล่า จะเป็นจริงเหรอ ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องทำตามคุณเคยมีเอ๊ะไหมคะ เอ๊ะ เอ๊ะหรือมีต่อมสงสัยหรือมีต่อมกังวลหรือมีต่อมความไม่เชื่อสักครั้งหนึ่งไหมคะกับสิ่งที่คุณเชื่อและศรัทธามากๆคนที่ตอบว่ามีบ้างเนี่ยแปลว่าคุณยังเชื่อและศรัทธาในสิ่งนั้นๆยังไม่มากพอใช่ไหมอันนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ความสำคัญเลยนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะในการที่คุณจะพัฒนาตัวคุณได้อย่างก้าวกระโดด ดังนั้นเนี่ยพื้นฐานของความเชื่อและความศรัทธานะมันจะเป็นนะพื้นฐานสำคัญพื้นฐานแรกเลยสำหรับการที่คุณจะสำเร็จในชีวิตรวดเร็วหรือไม่ โอเคไหมสิ่งที่โค้ชกำลังบอกคุณนะสิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคุณต่อไปนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเมื่อคุณมีความเชื่อนะคะและศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ มาแล้วเนี่ยคุณมีพื้นฐานนะที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วถ้าคุณรู้ความเชื่อนะและศรัทธาใน3สิ่งนี้ เราจะเข้าเนื้อหากันว่าเมื่อคุณเชื่อและศรัทธาเจ้า3สิ่งนี้นะคะโค้ชการันตีเลยว่าชีวิตคุณจะติดสปีดได้อีกความเชื่อเป็นพื้นฐานของหลายหลายสิ่งแต่คุณต้องเชื่อนะเชื่อในคนที่เขามีผลลัพธ์เคลียร์ก่อน บางคนไปเชื่อในบางคนที่เขาไม่มีผลลัพธ์ เข้าใจใช่ไหมคะยังไม่มีผลลัพธ์มาให้คุณเห็นเนี่ยคุณไปเชื่อเขานะบางคนเขียนหนังสือขายดีอันนี้ขออนุญาตนะใช้ถ้อยคำของอาจารย์บัณฑิตนะอาจารย์บัณฑิตบอกว่าบางคนสอนขายหุ้นนะไอ้เทรดหุ้นนะคะแต่ตัวเองไม่เคยเทรดหุ้นเลยอย่างเงี้ยเราจะไม่ต้องเชื่อนะเราเชื่อคนที่เขามีผลลัพธ์โอเคไหมดูผลลัพธ์เขาก่อนที่เราจะเชื่อเขานะเราจะเชื่อและศรัทธานะเมื่อคนคนนั้นที่เขาออกมาบอกเราเนี่ยเขาทำสำเร็จมาแล้วโอเคไหม ข้อหนึ่งนะคะเมื่อคุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธาสิ่งนี้นะคะคุณจะมีสิ่งดีๆตามมาอีกมากมายอันนี้โค้ช confirm เลยสิ่งแรกนะคะที่คุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธานะคะคือ ความรักค่ะ ความรักในทุกๆอย่างค่ะ ความรักค่ะในตัวคุณเองค่ะ ความรักค่ะ ที่คุณมีให้กับคนรอบข้างคุณค่ะ ความรักนะคะที่คุณมีให้กับพ่อและแม่ของคุณค่ะ ความรักค่ะที่พ่อและแม่ เขาให้คุณด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ ความรักค่ะ ที่ลูกคุณเขามอบทั้งความรักและศรัทธาให้กับคุณค่ะ ความรักค่ะที่เพื่อนร่วมงานเขารักและศรัทธาในตัวคุณค่ะ ความรักค่ะ กับเพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรนะ mastermind นะร่วมกันเขารักคุณ ความรักเนี่ยมันไม่เคยทำร้ายใครหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไปใส่เรื่องราวให้กับมัน เราไปใส่บทบาทให้กับมันค่ะในสิ่ง ที่มันไม่ได้เป็น ความรักนะคะมันมีความสุขค่ะความรักนะคะมันมีพลังค่ะ ความรักนะคะสร้างโลก ความรักเนี่ยมันก็สร้างเรามาจนทุกวันนี้ไงคะ ไม่ใช่เพราะความรักหรอกหรือตัวเราถึงมาอยู่ตรงนี้ คุณจงเชื่อมั่นนะคะในความรักและศรัทธานะคะว่ามันมีอยู่จริง บางคนหลงลืมมันไปแล้วนะคะกับความรักและศรัทธานะบางคน กล่าวโทษพร่ำบ่น กับความรักในอดีตค่ะที่มันไม่สมหวัง กับความรักที่มันแสนเจ็บปวดค่ะ ไม่ว่าคุณ จะเกิดมาด้วยสถานะแบบไหน ด้วยครอบครัวแบบใดก็ตาม คุณจงมองหาค่ะความรักรอบๆตัวที่เขามีมอบให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเราพ่อแม่เราครูบาอาจารย์ของเรา คนที่รักเรามันมีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่สิ่งที่คุณไปมอง คุณเอาสายตาคุณไปมองกับสิ่งที่เขาไม่ได้รักคุณ คุณเอาไปมองกับปัญหาและบั่นทอนความรู้สึกในอารมณ์คุณ คุณขาดความรักและความเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณรู้สึกเหมือนว่าตัวคุณอยู่คนเดียวบนโลกนี้ คุณเหงา คุณอ้างว้างเหลือเกิน นั่นเพราะว่าคุณ และคุณ ไม่เชื่อมั่นและศรัทธาในความรักค่ะ ว่ามันมีอยู่จริง โค้ชยืนยันนะคะ ว่าความรักมันมีอยู่จริงค่ะ ต้นไม้นะคะ เขาสร้างออกซิเจนให้คุณ เขารักคุณไม่ใช่หรอคะ ลมหายใจที่เขายังหายใจเข้าออกนะ สูบฉีดร่างกายคุณนะ ให้ perfect สมบูรณ์เนี่ย เขาไม่รักคุณเหรอคะ เขารักคุณ ดวงตาคุณเนี่ย ที่มองเห็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ย เขารักคุณไม่ใช่เหรอคะ หูของคุณที่วันนี้คุณได้มารับฟังเรื่องราวดีๆ เห็นไหม เขารักคุณไม่ใช่เหรอคะ สมองของคุณกำลังพัฒนาและรับเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต เขารักคุณไม่ใช่เหรอคะ หรือลูกของคุณ เขากำลังพัฒนาตัวเขาให้น่ารัก ให้คุณภูมิใจ นั่นเขารักคุณไม่ใช่เหรอคะ แม่คุณ พ่อแม่คุณ ที่เขาโทรมาพร่ำบน หรือถามไถ่ แล้วคุณก็ตัดเสียงตัดสายเข้าไปด้วยความรำคาญ นั่นเขาโทรมาเพราะความรักคุณไม่ใช่เหรอคะ รถคุณที่เขาไม่เคยมีปัญหาเลย เขาไปทุกๆที่กับคุณที่คุณอยากจะไป นั่นเขารักคุณไม่ใช่เหรอคะ เห็นไหม ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ล้วนกำเนิดและเกิดขึ้นมาจากความรัก วันนี้นะคะ จะไม่มีพวกเรามานั่งฟังกันอยู่ตรงนี้เลย ถ้าเราปราศจากความรัก เรากำเนิดมาจากความรักค่ะ วันนี้คุณตามหาเงินค่ะ คุณตามหาความสุขในชีวิตค่ะ แต่คุณยังไม่เรียนรู้ที่จะรักเลย คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักก่อน โค้ชชอบพูดเสมอนะคะ วันนี้คุณปลูกต้นส้ม คุณต้องได้กินผลส้มค่ะ ไม่มีทางค่ะที่คุณปลูกต้นส้มแล้วคุณจะได้กินแอปเปิลเฉกเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะ เราให้ความโดดเดี่ยว อ้างว้าง คุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความโดดเดี่ยวอ้างว้างลงไป คุณจึงเป็นอย่างวันนี้ไงคะ หลายๆคนไม่เป็นแล้วนะหลายๆคนนะกำลังปลูกต้นส้มปลูกต้นความรักปลูกต้นความมั่งคั่งปลูกต้นความสุขคุณก็ได้ความสุขไป แต่วันนี้ค่ะคุณได้ ตื่นรู้อีกแล้วล่ะค่ะคุณกำลัง ตื่นรู้อีกแล้วล่ะค่ะ คุณกำลังเรียนรู้และกำลังปลูกต้นไม้ต้นแห่งความรักนะให้กับโลกใบนี้ ให้กับครอบครัวของคุณ ให้กับคนรอบข้างของคุณ ให้กับสิ่งมีชีวิตทุกๆสิ่งรอบตัวคุณ คุณกำลังปลูกต้นรักนี้เบ่งบานไปเป็นแสงเล็กๆ แต่สว่างไสวนะ นะที่ไหนมีแสง ที่นั่นมีความอบอุ่น คุณกำลังปลูกต้นรักแบ่งปันให้กับคนหลายๆคนคุณรู้ตัวหรือเปล่า คุณเริ่มปลูกมันซะเดี๋ยวนี้ยิ้ม ยิ้มให้กับตัวคุณค่ะ โอบกอดตัวคุณด้วยความรักค่ะ ขอบคุณนะ อยู่กับฉันมาตั้ง30 ปีแล้ว ฉันรักเธอ บอกรักค่ะหลับตาลงนะโค้ชวันนี้โค้ชอยากจะสอนเป็นหลักสูตรพิเศษนะเดี๋ยวโค้ชจะให้คุณเนี่ยบอกรักตัวเองไปพร้อมๆกับโค้ชเลยนะเดี๋ยวเราจะหลับตากัน โอเคไหม หลับตาเลย กอดตัวคุณค่ะ กอดตัวเรา ด้วยความรัก เพราะคุณผ่านการขอโทษร่างกายคุณมาแล้ว วันนี้คุณกำลังปลูกถ่ายเซลล์แห่งความรัก อันยิ่งใหญ่ อันบริสุทธิ์ ไปให้กับร่างกายของคุณ จับผมของคุณเบาๆลูบหัวเบาๆแล้วบอกเขาว่าฉันรักเธอนะ ขอบคุณนะ ที่เธอรักฉันมาตลอด ขอบคุณนะที่เธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหน ลูบหัวเบาๆแล้วไล่มือมาที่ใบหน้าของคุณ และดวงตาของคุณ ขอบคุณดวงตาคู่นี้นะ ที่เธอทำให้ฉัน มองเห็นสิ่งต่างๆมากมาย ขอบคุณที่เธอรักฉัน และอยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันรักเธอนะ ขอบคุณจริงๆนะ เลื่อนมาที่จมูกของคุณค่ะ ขอบคุณจมูกนะ ที่เธอหายใจ นำพาออกซิเจนมาหล่อเลี้ยงร่างกายของฉัน ขอบคุณที่ตั้งแต่นี้ไป เธอจะสูด กลิ่นของความรักและความสุขเข้ามาให้ฉันในทุกๆวัน ฉันรักเธอนะ ขอบคุณปากของคุณค่ะ ขอบคุณ ปากเนี้ยที่แสนจะสวยงาม และน้ำเสียงนะ ที่ตั้งแต่นี้ไป คุณจะพูดแต่ละอย่างเนี่ยจะออกมาด้วยความรักกับทุกสรรพสิ่งรอบๆตัว รักในครอบครัว รักในคนรอบข้าง รักในกัลยาณมิตรทุกคน ขอบคุณใบหน้าของคุณค่ะ ที่เขาสดใสอ่อนวัยเหลือเกิน ขอบคุณลำคอของคุณนะคะ ที่เขารักคุณแล้วก็ประคับประคองนะ ให้ใบหน้าของเราคงอยู่แล้วแบบเราหงด้วย รักนะจ๊ะคอจ๋า เลื่อนมือลงมาตรงหัวไหล่ค่ะ ขอบคุณนะ หัวไหล่ ที่เธอคอยแบกกระเป๋าให้ฉันอย่างหนักเลย ที่เธอคอยแบกคอมพิวเตอร์ให้ฉันด้วย ฉันรักเธอนะ รักเธอมากๆด้วย โอบกอดร่างกายของคุณค่ะ และบอกรักเขามากๆเลย กอดให้เหมือนคุณกอดคนรักอะค่ะ กอดให้มันแน่นที่สุดค่ะ และคุณบอกรักเขาค่ะว่า ฉันรักเธอ ฉันรักเธอนะ ร่างกายของฉัน ฉันรักทุกๆส่วน ฉันรักทุกๆอย่าง ขอบคุณเธอมากๆเลย ที่เธออยู่กับฉัน และเธอก็เป็นร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มากๆ ฉันรักเธอ ฉันสัญญานะ ต่อจากนี้ไป ฉันจะรักเธอมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันจะเติมพลังดีๆให้กับเธอในทุกๆวัน เพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ ค่อยๆลืมตานะคะ ค่อยๆลืมตา เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เรานะ ให้ความรักกับร่างกายเรานะ วันนี้เราจะสัญญากับโค้ชนะว่าต่อไปทุกครั้งที่ไม่ว่าคุณจะเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรนะ พระเจ้าจะพิสูจน์อะไรคุณนะคะ ก็ให้คุณยิ้มนะคะ และขอบคุณประสบการณ์นั้นนะ เพราะพระเจ้าเขารักคุณค่ะ เขาส่งมาให้คุณเก่งและแกร่งขึ้นนั่นเองนะ มา สู่คอนเทนต์ที่2ทุกคนพร้อมแล้วนะโค้ชเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนมีการฟังนะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะและคุณนะสมองของคุณกำลังเปิดรับเรื่องราวที่โค้ชจะพูดต่อไปนี้และคุณจะเอาไปลงมือทำได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณต้องเชื่อและศรัทธานะคะข้อ2เลย คือการที่คุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณค่ะ เมื่อวานเนื้อหานะคะที่ใครได้ฟังโค้ชไปใช่ไหมในเนื้อหาของวันที่9นะคะโค้ชจะบอกว่าสิ่งที่มันขัดขวางทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือการไม่เชื่อมั่นนะไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะวันนี้สิ่งที่โค้ชจะบอกคุณนะอีกรอบนะคะคือการที่คุณเนี่ยต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณนะคะพลังงานมากมายนะคะจะมากระแทกนะคะเรื่องราวดีๆมากมายจะมากระแทกตัวคุณค่ะให้คุณได้สำเร็จ มากมายมั่งคั่งตาม จิตเนี่ยตามจิตและใจที่คุณปรารถนา ทำไมโค้ชถึงพูดว่าคุณต้องศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะมีหลายๆครั้งนะคะและหลายๆคนนะที่โค้ชรู้จักนะก็มักจะชอบเอ่ยหรือพูดออกมานะคะว่าไม่มั่นใจอะทำไม่ได้แน่เลยไม่ได้เก่งเท่าเขาไม่ได้สวยเท่าเขาไม่ได้มีความรู้เท่าเขา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่โค้ชได้ยินมานะโค้ชรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย โค้ชสงสารนะโค้ชอยากจะบอกเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยความ เชื่อมั่นหรือความไม่มั่นใจในตัวเราเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไม่รู้ต่างหากล่ะ วันนี้นะคะความเชื่อมั่นหรือความมั่นใจที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่คุณต้องรู้ถูกไหมรู้ลงมือทำฝึกฝนนะจนเกิดความชำนิชำนาญนะแล้วคุณก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นแต่วันนี้นะคะก้าวเล็กๆนะที่คนมองข้ามเลยเนี่ยคือการที่คุณนะต้องเริ่มนะคะที่จะ เผชิญกับสิ่งที่คุณกลัว เข้าใจใช่ไหมคะบางคนเนี่ยไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้าถ่ายทอดสดอึกอึกอักอักนะคะวันนี้นะคะการที่คุณจะเพิ่มความมั่นใจขึ้นเนี่ยคุณต้องเริ่มจากการฝึกฝนสิ่งที่คุณกลัว เหมือนที่โค้ชได้สอนไปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ให้คุณนะตั้งโปรแกรมกับตัวคุณเลยค่ะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามสิ่งที่คุณทำออกมาล้วนแล้วแต่มีคนรักและสนับสนุนในตัวคุณเดี๋ยววันนี้นะคะโค้ชจะให้พวกเรานะบางคนนะได้หลุดนะได้หลุดนะ หลุดความกลัว และคุณจะได้เทคโนโลยีใหม่นะคะคือความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวคุณกลับไป โอเค คนรู้และหลาย ๆ คนนะที่ติดปัญหา เพราะว่าหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่งสองเพราะรู้สึกว่าไม่กล้าพูดสามไม่รู้จะพูดอะไรถูกไหมบางสิ่งบางอย่างเราแค่แสดงออกอะจักรวาลรับรู้นะ คุณแสดงออกด้วยอารมณ์และความรู้สึกของคุณ ว่าคุณเนี่ยทะลุกรอบความกลัวนะไม่กล้าพูดพูดภาษาที่เราถนัดเลย พูดขแมออกมาเลย พูดเขมรออกมาเลย ยิ่งดีนะคะ พูดออกมาเลยแนะนำตัวเองเป็นภาษาเขมรแต่ว่าแคปชั่นข้างหน้าเราอาจจะเขียนว่าวันนี้ก๊อฟขอแนะนำตัวเป็นภาษาเขมรนะคะ ลองฟังกันดูอย่างนี้ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจักรวาลนะคะเขารับรู้สิ่งที่เราส่งออกมาว่าเราเนี่ย ส่งขึ้นสัญญาณอะไร เพราะว่าจักรวาลฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องนะ รับรู้ด้วยอารมณ์และความรู้สึกล้วนๆ วันนี้นะคะโค้ชให้ทริคไปนะ ให้คุณพูดด้วยอารมณ์ที่สนุกมีความสุข พูดผิดก็ไว้ผิดขออภัยค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่มีผิด ไม่มีถูก โอเคไหม ใครที่ไม่มั่นใจวันนี้โค้ชอยากให้คุณแสดงตัวตนของคุณบนโลกออนไลน์ ด้วยการถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดแนะนำตัวเองแบบสั้นๆนะ ด้วยความสุขและสนุก แนะนำในภาษาที่เราถนัด เคยพูดเขาแต่เองก็เขาแต่เองไป เคยพูดเฮ้ยเพื่อนเพื่อนฝูงเฮ้ยโย่ซับแมนทำไปเลย ในแบบที่เราเป็นเราไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องกลัวผิดหรือถูก พวกเรากลุ่มเราทุกคนรอให้กำลังใจคุณอยู่ และเราก็เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ เพราะวันนี้คุณจะพัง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 กำแพงแห่งความมืดมิดในชีวิต คุณกำลังทลายกำแพงความกลัวค่ะ และคุณกำลังใส่พลังงานดีค่ะ พลังงานความมั่นใจค่ะ คุณกำลังใส่นะคะ fire นะ energy นะ ให้กับร่างกายของคุณ คุณกำลังใส่พลังงานความร้อน ให้กับร่างกายของคุณ คุณกำลัง transform ค่ะ คุณเคยดูเซเลอร์มูนไหมคะ คุณเคยดูอะไรนะ อุลตร้าแมนไหมคะ คุณกำลังจะแปลงร่างแล้ว โอเคไหม คิดให้น้อยสนุกให้มาก โอเคไหม มา คอนเทนต์ที่3ค่ะ คอนเทนต์ที่3นะ สิ่งที่คุณต้องเชื่อมั่นนะ และศรัทธาแบบสุดจิตสุดใจ คุณ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จแบบง่ายดายราวกระดีดนิ้ว ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จง่ายดายและมีผู้คนสนับสนุนมากมาย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ระดับประเทศค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่จะสร้างตำนานให้กับครอบครัวของคุณ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณต้องเชื่อและศรัทธาใน พลังงานของ จักรวาลค่ะ นี่คือข้อ3นะโอเคไหมข้อ3ค่ะคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังงานของจักรวาลค่ะ Trust the universe ค่ะคุณต้องรู้ค่ะว่าจักรวาลนี้ รักคุณค่ะ คุณต้องรู้ค่ะว่าจักรวาลนี้นะจักรวาลนี้นะปรารถนาดีต่อคุณค่ะไม่ว่าคุณนะจะทำอะไรจักรวาลมักจะส่งผู้ช่วยเหลือมาให้คุณผู้สนับสนุนมาให้คุณทีมงานมาให้คุณลูกค้ามาให้คุณสิ่งที่คุณอยากได้ต่างๆนานาจักรวาลจะส่งมาให้คุณตามคลื่นสัญญาณที่คุณส่งไปให้กับจักรวาล คุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาว่าจักรวาลมีจริงค่ะ คนระดับโลกนะคะหลายๆคนนะคะระดับโลกนะเขาล้วนแล้วแต่รู้ความลับข้อนี้ คุณลองไปอ่านดูนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกระดับประเทศเขารู้ค่ะว่าเจ้าจักรวาลเนี่ยมันมีจริง แล้วเขารู้เคล็ดลับการใช้ค่ะว่าเขาต้องจัดการยังไงกับจักรวาลค่ะ เปรียบเหมือนคุณเนี่ยมีมินิคุณเนี่ยคือเชื้อสายของ พระเจ้าอ่ะคุณเป็นลูกหลานของจักรวาลคุณเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหม คุณเป็นลูกหลานของจักรวาลค่ะไม่ว่าคุณทำอะไรจักรวาลเขาพร้อมสนับสนุนคุณค่ะฉะนั้นสิ่งที่คุณนะคะต้องทำคุณต้องเชื่อค่ะ เชื่อแบบไม่ต้องคิดเลยว่าเมื่อไหร่ จักรวาลจะส่งมาให้ฉันนั่นคุณไม่มั่นใจคุณจะ cancel นะคะ คุณต้องคิดว่าจักรวาลกำลังส่งมอบสิ่งดีมาให้คุณจักรวาลกำลังนำเงินมหาศาลมาให้คุณจักรวาลกำลังส่งความมั่งคั่งมาให้คุณจักรวาลกำลังส่งคนรักที่ดีมาให้คุณจักรวาลกำลังส่งเพื่อนที่ดีมาให้คุณจักรวาลกำลังส่งมอบสิ่งที่คุณปรารถนาทุกอย่างมาให้ตัวคุณค่ะเพียงแต่คุณต้องส่งคลื่นสัญญาณหรือไวบเรชันให้ตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ คุณอยากจะมีรายได้เป็นร้อยร้อยล้านคุณต้องรู้สึกทันทีว่าตอนนี้คุณเนี่ยคือคนที่มีรายได้ร้อยล้านแล้ว คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณต้องส่งคลื่นสัญญาณของความประสบความสำเร็จค่ะคุณต้องเสมือนว่าคุณสำเร็จไปแล้วค่ะคุณต้องสวมการเป็นณบัดนาวค่ะนี่แหละค่ะคือการส่งคลื่นสัญญาณให้กับจักรวาลโอเคไหมวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่โค้ชมีความสุขมากๆนะที่ได้มาปล่อยนะพลังงานนะปล่อยนะ ปล่อยแสงให้กับพวกคุณทุกคนให้ทุกคนเริ่มมีแสงนะแล้ววันนี้ทุกๆคนนะจะมาเป็นแสงสว่างอีกหลายๆดวงเลยนะโค้ชมั่นใจโอเคไหมมาสรุปกันดีกว่าวันนี้จบแล้วนะคะสำหรับ3คอนเทนต์นะ3สิ่งที่ควรเชื่อและศรัทธานะและสิ่งดีๆจะตามมาอีกมากมายมากมายเลยโอเคไหมข้อ1นะคะคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธา ในความรักค่ะข้อ2ค่ะคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณเองค่ะพร้อมกับทะลุเกาะความกลัวของคุณข้อ3ค่ะคือคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในจักรวาลอันเหลือเฟือค่ะ ทุกๆคนบนโลกนี้นะล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานของจักรวาลค่ะ หากเราปรารถนาสิ่งใดจักรวาลจะให้สิ่งนั้นเสมอเพียงแต่จักรวาลฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องคุณต้องสื่อสารกับจักรวาลด้วยอารมณ์และความรู้สึกค่ะนั่นจึงเป็นเหตุผลทำไมโค้ชถึงให้คุณคิดให้น้อยสนุกให้มากนะคะเหมือนอาจารย์ของโค้ชก็คือครูรุ้งนั่นเองนะคะ เคลียร์ไหมวันนี้ชัดเจนเลยไหมโอเคไหมรักพวกคุณทุกคน ส่งคุณไปทำภารกิจแล้วนะอย่าลืมส่งการบ้านโค้ชนะ บ๊ายบายจ้า